นักเรียนทั้งหมดกลับหลังหัน เตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กา สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นักเรียนทั้งหมดสงบนิ่ง